นี่คือวันพักผ่อนของเราแล้ว หยุดตั้งแต่ห้าโมง เพราะว่าทำงานเลิกถึงห้าโมงไงเนาะ มันเงินเดือนแบบนี้แหละ แต่ว่าระหว่างการเดินทางถนนโล่ง แล้ววันนี้ก็มาถึงบ้านเร็วสุดๆเลยนะ
มีเงื่อนไขสามข้อ
อยู่คนเดียว
พ่อต้องการที่อยู่และเบอร์โทรที่พัก ถ้าย้ายที่พักพ่ออยากรู้ที่พักใหม่แล้วเจ้าของบ้านถึงนู่น
วันนี้ตั้งใจ
มาก็โทรหากัน
ว่าจะซื้อ น้ำ แล้วก็ไปให้พี่รปภ.แล้วก็ไปให้ป้าที่ทำกับข้าวมาขายทุกวัน คือความตั้งใจของเราอะ เราก็ไม่ได้หวังอะไรตอบแทน ซื้อไปแล้วก็ไปให้พี่รปภ.ห้าแก้วเนาะ
พ่อจะไปส่งลูกที่
มันก็ไม่ได้ราคาแพงเลยหรอกนะคะ แก้วละยี่สิบบาท ก็ไปถึงป้าที่ทำกับข้าวด้วย แล้วหลังจากนั้นน่ะ ป้าก็ไม่รู้แบบ คือก็คงเกรงใจเรา แต่ด้วยความที่แบบว่า อ่า เรา เราก็เต็มใจให้อ่ะเนาะ เพราะป้าทำกับข้าวมาให้ เรากิน ถ้าป้าไม่ทำ
ถ้าคุณมาคุยกับผมก่อนก็บอก
เราก็ไม่รู้จะไปซื้อที่ไหนเนาะ แล้วถึงแม้ว่าเรามีเงินแต่ไม่มีคนขาย แล้วอาหารมันถูกปากด้วยที่สำคัญเนาะมันก็อย่างเงี้ยแหละ
มีหลายพื้นที่ในปารีสที่ลูกไม่ควรไป พ่อเขียนไว้แล้ว เอาหน้า
เพื่อนๆ คือความรู้สึกว่า เรารู้สึกขอบคุณป้าที่ทำกับข้าวมาขายให้เราได้ ได้ไปซื้อ หลังจากนั้นก็ป้าก็เลยให้ข้าวเหนียวมาเนาะ ข้าวเหนียวมากินกับข้าว ซึ่งเราอาจจะปกติเราจะกินแต่ข้าวสวย ซึ่ง เป็น เอ่อ ข้าวเหนียวกินได้ไม่ได้ แต่ว่ามัน มันจะท้องอืดนิดนึง ก็เลยแบบว่าเออจะเอาข้าวสวย แต่ป้าก็แถมข้าวเหนียวมาให้ ให้ฟรีนะคะ ก็โชคดีได้มากินกับ หมูทอดตอนเที่ยงกับส้มตำนะคะ แล้วก็ได้ข้าว ข้าวเหนียวมาฟรีใช่ไหม
ในรัฐบาล
แล้วตอนเที่ยง พี่ที่ทำงานนะคะ แล้วก็มี รวมหุ้นรวม ร่วมส่วนกัน
นั่นนะ
หุ้นส่วนกัน
เออ
กับคนอื่นๆ
ฟังพ่อนะ
เขาก็เลี้ยงส้มตำ เลี้ยง หนมจีน เลี้ยงอะไรอีกตอนเที่ยง เอ่อ ไอติมอะไรอย่างเงี้ย
เกิดขึ้น
ความรู้สึกว่า เอ๊ะ เรา เราให้ เราให้คนอื่น แล้วทำไมเรายิ่งได้รับกลับมามากกว่าเดิม เรารู้สึกว่าปลื้มปิ่มอะเนาะ เรา เราปลื้มปิ่ม แล้ว
คิดถึงลูก
เออ โอเค เรา เรา เราก็ได้รับตรงนั้น เราได้กินส้มตำอร่อยอร่อยเนาะ แล้วก็หนมจีน กินกับหนมจีนอะไรเงี้ย แต่ว่าหนมจีนมันน้ำยาป่าแล้ว เขายังไม่ ไม่มาตอนนั้น เราก็ไม่รอ เรากินแต่ส้มตำกับ เพราะเรามีข้าวเหนียวกับหมูทอดอยู่แล้ว เราก็เลยมากินผสมลง หลังจากนั้น
พ่อยกกระเป๋าให้
ไอติมฟรีเนาะ หลังจากนั้นตอน ตอนเย็นก่อนเลิกงานห้าโมง ก็มีเลี้ยงข้าวต้ม เอ่อ ข้าวต้มกุ้ยเนาะ ไม่ใช่ข้าวต้มเครื่องนะ ไม่ใช่ข้าวต้มทรงเครื่อง ข้าวต้มกุ้ยอ่ะกินกับเนี่ยค่ะ ได้ห่อ ห่อมากินถึงที่บ้านเลยเนาะ ก็จะมี กระเฉดผัดน้ำมันหอย ผักบุ้ง
ถ้าจิมมี่ยกกระเป๋า
ไฟแดง ยำไข่เค็ม แล้วก็ต้มตีนไก่อะไรอย่างเงี้ย มันแบบอุดมสมบูรณ์มาก ซึ่งเราเป็นความรู้สึกว่า
พูดกับคุณตรงๆไม่ได้
เราตั้งใจให้คนอื่น แต่ว่าเราเราแบบมันย้อนกลับมาหาเรามันมากกว่าที่เราให้ให้คนอื่นไปด้วยซ้ำ แล้วมันปลื้มปิ่มมันแบบกินอิ่มเหลือเกินอะ
ยกหาตั๋วให้เธอ
เนาะ จนแบบความรู้สึกว่าขอบคุณ ทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นในวันนี้ เป็นวันที่ดีอีกหนึ่งวัน เนาะถึงแม้ว่าคนอื่นเขาจะได้อาจจะได้พักผ่อน อาจจะหยุดยาว อาจจะลาพักร้อน อาจจะกลับบ้าน อาจจะไปเที่ยวที่ไหนแล้วก็ตาม แต่เราได้มาทำงาน แต่เราก็ให้เป็นวันนี้เป็นวันที่ดีที่สุดของเราได้เช่นกัน
เสียงเคาะประตูพร้อมคำสัญญา
เนาะ ขอบคุณเพื่อนๆที่มาให้กำลังใจตลอด แล้วก็มีสมาชิกเพิ่มเติมตลอด <laughs> วันนี้ก็
ที่คุณย้าย
ขอบคุณนะคะ
คิมมี่แต่ทำแบบนี้คุณจะไม่มี
สำหรับทุกกำลังใจแรงบันดาลใจให้กันและกันขอบคุณมาก
ชีวิต ไม่งั้นคุณ